วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตกันใช่ไหม โอเค ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาทำเบรนจีมกันเลยดีกว่า
เทศก็นั่น
มาฝึกสมองก่อนเรียนการทำ จับจมูกจับหู อ่ะอันไหนจับจมูก มือขวาจับจมูก มือซ้ายจับหูขวา อ่ะ พอครูพูดคำว่าเปลี่ยนก็ให้เปลี่ยนสลับข้างกันนะคะ อ่ะนะพร้อมไหม พร้อมแล้วนะคะโอเคหนึ่งสองสามเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ่ะเปลี่ยน ไปช้าๆไปช้าๆเราไม่รีบอ่ะเปลี่ยน เริ่มได้หรือยังครูให้ทำเองนะรอบนี้ ครูจะไม่ทำให้ดูแล้วนะ อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามเปลี่ยน ได้ไหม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 หมูปิ้งอ่ะลองใหม่ลองใหม่อ่ะเปลี่ยน ได้ไหม อ่ะรอบสุดท้ายแล้วนะเปลี่ยนโอเคเก่งมากค่ะปรบมือตัวเอง โอเค ก่อนเรียนเดี๋ยวครูให้เราฟังเพลงก่อนดีกว่าก่อนเรียนให้อารมณ์ดีเอาไหม
มือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม
มาทำมือให้มือ E I E I O
อันเบอเริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่ม กระจิ๋ว มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม
E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม
วงกลมวงกลมไหม
มาทำมือแบบวงกลม
ได้ไหม
ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้นมาทำมือแบบวงกลม
อ่ะ E I O อ่ะให้ทายทีต่อไปรูปอะไร
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม
ถูกไหม เอ้า
E I E I
ทำเป็น ไหม
เหมือนไหม
O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม
เหมือนเวอร์
E I E I O
หน้าต่างอันนั้นก็เปิดไม่ได้
พร้อมแล้วยิ้มพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วยิ้มยิ้ม
อาคารมันเก่ามาก
ยิ้ม
มาก่อน
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
เขากล่าวถึงรูปร่างอะไรบ้าง รูปร่างเรขาคณิต สามเหลี่ยมแล้วหนึ่ง สี่เหลี่ยม วงกลม แค่สามรูปใช่ไหมคะ อ่า แล้วนักเรียนรู้จักรูปเรขาคณิตไหมเอ่ย รู้จักมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเล่าให้ครูฟังหน่อย
มันจะเป็นรูปทรง
เป็นรูปทรงครูอยากให้หนูยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตที่นักเรียนรู้จักเลยที่
วงรี
อ่ะวงรี
วงกลม
วงกลม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่อย่างแล้วโอ้เยอะมากเลย
ห้าเหลี่ยม
ทรงกลวยเออ
ทรงกระบอก
ทรงกระบอกอันนี้ห้าเหลี่ยม
ห้า ห้า
ห้าเหลี่ยมโอ๊ยเจ็ดอย่างหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม
เจ็ดเหลี่ยมมาอีกโอ้โหพอแล้วพอแล้ว
แปดเหลี่ยม
ให้แยกเป็นสองกลุ่ม แยกยังไงก็ได้ครูจะไม่บอกเกณฑ์หรอกนะว่าให้ใช้เกณฑ์อะไรในการแยกครูให้ฟรีสไตล์แล้วนะคะ โดยอ่ะกลุ่มแรกให้แบบให้ไว้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนักเรียนกลุ่มที่สองให้ไว้ฝั่งนี้เหมือนเดิม โอเคไหมคะพร้อมไหม อ่ะขอตัวแทนค่ะยกมือขึ้นอ่าน้องอิงเชิญค่ะอังเปาเชิญค่ะน้องนายเชิญ
อิง
ซีเกไปไหมไปค่ะอาโต๊ดน้องเชิญค่ะ อันนี้ฝั่งนี้เขาจะเรียกว่ารูปเรขาคณิตสองมิติเพราะว่าเราเห็นแค่นี่ไงข้างหน้ามันใช่ไหมคะเห็นแค่ด้านกว้างกับด้านยาวอีกฝั่งนี้ก็คือจะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือความลึกความสูงความหนาของสิ่งนั้นๆวงรี
วงรี
เห็นข้อแตกต่างระหว่างวงกลมกับวงรีไหมคะ
เห็น
เป็นยังไงเอ่ยบอกครูหน่อย
เพราะว่าเส้นมันไม่เท่ากันค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางมันยืดออก
มันจะยืด
มันไม่เท่ากันค่ะเส้นผ่าศูนย์กลาง
มันไม่เท่าเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เท่ากันใช่ไหมคะเมื่อเราวัดแล้วอ่าเก่งมากอันนี้รูปต่อไปคือรูป
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมทำไมเราถึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมคะบอกครูได้ไหม
เพราะว่ามันมีสามเหลี่ยม
มีสามเหลี่ยมมีอะไรเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเรียกว่าอะไร
มี มุม
มุมกี่มุม
สาม
สามมุมอ่ะนับพร้อมกันหนึ่ง
สอง
สามนอกจากมุมแล้วมีอะไรอีกที่เป็นสาม อะไรเอ่ย
ด้าน
มีอะไรนะ
ด้าน
ด้านหรือว่าความกว้างใช่ไหมคะกี่ด้าน
เสิร์ฟเองเลยเหรอครับ
สามด้านอ่ะนับพร้อมกันหนึ่ง
ช่วยดูแลกันค่ะ ดูแลกันค่ะ
สองสามอ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปอันนี้คือรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ย
สี่เหลี่ยม
ม
ทำไมเรียกว่าทรงกลมเพราะว่ามันมีอะไรอ่ะจับดูจับดู
เพราะว่ามันมีแหละ มันมีความกลม
มันมีความกลมนอกจากนอกจากเห็นว่ากลมแล้วใช่ไหมมันก็จะมีด้านอื่นที่เป็นความหนาของมันใช่ไหม
กลมสามารถหมุนไปได้ ถัดไปด้านซ้ายก็ได้ถัดไปด้านขวาหรือไปหน้าไปหลังได้
อ่า อ่ะต่อไปรูปอะไรดีรูปอะไรดีรูปนี้
รูปทรงกระบอ
รูปทรงกระบอก
ก
ในชีวิตเรามีรูปอะไรบ้างที่เป็นทรงกระบอกอันนี้เป็นไหมแก้วน้ำที่เรากินทุกวันเนี่ย
แก้วน้ำแล้วก็กระป๋อง
แก้วน้ำใช่ไหม อ่ารูปทรงกระบอกก็คือจะเป็นคล้ายๆทรงกลมใช่ไหมมีวงกลมแล้วก็เป็นวงกลมซ้อนๆกันใช่ไหมมีเป็นความสูงความหนาใช่ไหมคะตรงนี้
โหล
อ่าที่มีหัวข้ออะไรบ้าง
มีทรงรูปทรงกลมรูปทรงกลวยรูปทรงกระบอก
อ่าและอันนี้รูปอะไร
รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก
อืมอ่ะครูขอตัวแทนออกมาช่วยครูแบ่งหน่อย อันนี้ยังไม่ถูกนะครูใส่ด้านล่างเฉยๆนะ
ครูครับไปซ้ำ
ไปซ้ำได้ค่ะออกมาซ้ำได้ สี่ภาพหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าภาพขอเก้าคนค่ะต่อแถวกันมาเลย ไปแล้วครูจะพาหนูเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตรูปอะไร
วงรี
Oval
โอ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง oval
โอ
โอ้สิเก่งค่ะลูกเอาเสียงพร้อมกัน square
แพ
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เอาเสียงตามครูค่ะ triangle
Triangle
รูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ไปช่วยครูนับหน่อยรูปสามเหลี่ยมมีกี่รูปหนึ่งสอ สามเห็นไหมน้ำแหลมด้วยสามรูปโอ้เก่งมากเลยถูกต้อง เห็นรูปนี้ไหม อันนี้คือตัวอย่างด้วยนะ ครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ มีเป็นรูปเลขาคณิตต่างๆกลุ่มละกี่กลุ่มละหนึ่งชุดนะ รูปอะไรก็ได้ค่ะสร้างสรรค์มาได้เลยนะคะ เป็นจินตนาการของเรา เราสามารถเอามาแปะเอามาวาดรูปเพิ่มได้เลย กิจกรรม
เลขาคณิตคิดสร้างสวรรค์
คิดสร้างสรรค์โอเค เชิญกลุ่มที่หนึ่งออกมานำเสนอเพื่อนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิตนานันเดชายชื่อเล่นชื่อจิมมี่ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปารมีแก้วบัวขาวชื่อเล่นชื่อโต๊ดครับ
ครับนำเสนอภาพของเราสิคะชื่อภาพที่ว่าอะไร ว่าแสนสนุกมีรูปภาพอะไรบ้างคะ มีดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ ก้อนเมฆ บ้านสองหลัง
บ้านสงบ
หมู่บ้านสงบสุขอ่ะมีอะไรบ้างหมู่บ้านสงบสุข ก้อนเมฆ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
บ้าน
บ้าน
แล้วก็มีกวาง
มีกวางกวางหนูโอ้สีสันสวยมากลูก
มีน้ำตก
น้ำตกด้วย
ต้นไม้
ต้นไม้ พุ่มไม้ โอ้โห สวยมาก ขอบคุณค่ะ เจอหน้าที่ได้ค่ะ กลุ่มต่อไป มีอะไรบ้างทำไมถึงร่มรื่นลูก
มีต้นไม้แล้วก็น้ำตกสายยาว
น้ำตกใสสายยาว โอ้ยาวมากให้เพื่อนดูหน่อย ให้เพื่อนดูหน่อย ให้เพื่อนดูหน่อย ยาวไหมคะ ยาวไหม ยาวไหมตั้งแต่นี่จนถึงนี่เลยนะ
มันจะไหลไปเรื่อย
ไหลไปเรื่อยๆด้วย อธิบายดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ๆมีต้นไม้
ต้นไม้ ทุ่งหญ้า แม่น้ำ มีปู มีพระอาทิตย์ไหนใครบอกครูได้บ้างว่าที่เราเรียนวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เรียนรู้รูปเลขาคณิต
รูปเลขาคณิตเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันจะเป็นเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมมีวงรี มีสามเหลี่ยมมีวงกลมมีทรงกรวยทรงกระบอกทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมตั้งฉาก
สิ่งที่เราสรุปไปเมื่อกี้มาอ่านพร้อมกัน
โอ้โห แต่ยังไงเราอ่านจบเดี๋ยวนี้นั่นแหละ
ใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหม
รูปเล
อ่ะ
ขาคณิต สองมิติประกอบด้วยรูปวงกลม รูปวงรี รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม และรูปหกเหลี่ยม เลขาคณิตสามมิติประกอบด้วยรูปทรงกลม รูปทรงกรวย รูปทรงกระบอกและรูปทรงสี่เหลี่ยมฉาก
ตบมือให้ตัวเองค่ะ วันนี้ทุกคนทำกิจกรรมได้เก่งมาก ต่อไปครูจะแจกแบบทดสอบให้ แบบทดสอบแบบนี้ง่ายมาก นี่แบบทดสอบนี้นะคะ ให้เราทำนะ ให้เราเตรียมสีขึ้นมาแล้วก็ระบายสี ให้นักเรียนระบายสีตามคำสั่งก็คือให้ระบาย รูปสามเหลี่ยมด้วยสีส้ม สองระบายรูปสี่เหลี่ยมด้วยสีชมพู สามระบายรูปวงกลมด้วยสีฟ้าและสี่ระบายรูปวงรีด้วยสีเขียวเสร็จแล้วก็สรุปจำนวนว่ามีแต่ละรูปกี่รูปนะคะ